แนวเถิก แล้วก็จะมีในส่วนของแนวลูกแก้ว เราจะแบ่งตอนนี้2ชั้นแล้วนะ แนวเถิกกับแนวลูกแก้วนะคะ ในส่วนนี้ลักษณะการทำงานเราจะดึง90ดึง90นะคะ อันนี้แนวเถิก กับแนวลูกแก้ว ตอนนี้แนวลูกแก้ว ยิงตรงมา1ด้านหลังนะคะ นี่คือมุมตีนผมนะคะ ครึ่งหนึ่งปกติกึ่งกลางลำคออยู่ประมาณนี้ นี่คือกึ่งกลางลำคอ ครึ่งหนึ่งของกึ่งกลางลำคอ นะคะ คือ1/4เราจะใช้ส่วนนี้เป็นตัวที่เราจะใช้ในการแบ่งผม อันนี้คือชั้นแรกของแนวด้านข้าง นะคะ คือแบ่งโค้งตามหู อันนี้มีเหลี่ยมเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราไม่งั้นเราจะใช้กิฟเยอะเกินไป ลักษณะ การใช้งาน เอานิ้วแตะดึงออกมาขนานกะโหลกศีรษะ นะคะ อันนี้อาจารย์ดึงออกมาประมาณ1นิ้ว หรือ3เซนนะคะ เนี่ยค่ะ โค้งตามกะโหลกศีรษะนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาดึงออกมานะ เดี๋ยวตอนที่เราหวีให้มันตกลงไปตามธรรมชาติ มันก็จะไล่แนวระดับนะคะ ส่วนนี้มาไม่ถึง ส่วนนี้มาไม่ถึงนะ ถึงก็ปลายผมนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะไล่เป็นแนวรากไทรนะคะ อันนี้คืออีกแนวหนึ่ง ส่วนนี้ตอนเรายกขึ้นประมาณเนี้ย ด้านล่างมันก็ถ้ามันหนาหรือไม่หนา เดี๋ยวเราใช้แนวสับขนานช่วยนะคะ เราจะตัดตรงหรือว่าทำเป็นฟันปลาละเอียดก็ได้นะคะ ฟันปลาละเอียดก็คือตัดซิกแซกจะเอียงไปขวาหรือ เอียงไปด้านซ้าย ได้หมดนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะคะ อันนี้คือชั้นแรก ชั้นที่2แนวเถิกนะคะ จริงๆจะต่ำกว่าเส้นเถิกนิดหน่อยนะคะ ชั้นที่2เพราะว่าถ้าแนวเถิกเนี่ยมันจะกว้างมากเกินไป อันนี้ชั้นที่2นะคะ เส้นมาจะมาบรรจบกัน ชั้นต่อไปชั้นที่2เนี่ยจะมาถึง กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางด้านหลังของลูกค้านะคะ กึ่งกลางด้านหลัง กึ่งกลางลำคอนะคะ คือเป็นแนวทะแยงลงไปนะคะ เป็นแนวทะแยงนะ แต่จะคล้ายๆกับของผู้หญิงหน่อย แต่มันจะง่าย คุณไม่ต้องยกแขนยกศอก ยกองศาอะไรเยอะ เอาผมด้านล่างเป็นเกณฑ์ ให้สังเกตคือผมด้านล่างก็คือส่วนนี้ นะคะ ตัดออกประมาณเซนครึ่ง นี่ค่ะ นี่คือไกด์นะ ถ้าเราตัดไว เราไม่จำเป็นต้องเก็บกรรไกรแบบอาจารย์ เก็บเหมือนแนวที่เราจับปกติได้เลยนะคะ อันนี้ถ่ายกี่กล้องเนี่ย ไม่ทยอยกันถ่ายเหรอ <laughs> ตังเงินมาถ่ายรูปเราจะทำเป็นรองทรงนะคะ ต่อไป ถึงแนวกึ่งกลางตาค่ะ กึ่งกลางตานะ กึ่งกลางตาดำนะ ไม่ใช่ตาเรานะ ตาลูกค้า อันนี้คือชั้นที่3นะคะ กึ่งกลางตานะ กิฟ แล้วก็มันจะไม่ได้อยู่ที่กึ่งกลางละ มันจะไปอยู่ทะแยงไปอยู่อีกด้านหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงมุมด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดเจนตอนเราฝึกหัวหุ่นนะ มันจะง่ายกว่าที่เราแบ่งแนวขวาง อันนี้แนวทะแยง ดึงมาหาตัวเราทั้งหมด แต่คราวนี้ทุกเส้น ขนานพื้นละ นะคะ ทุกเส้นขนานพื้น ดูง่ายกว่าไหมคะ ก็ไม่ต้องคอยก้ม นี่ค่ะ ชั้นล่าง ไกด์ไลน์นะคะ ตัดค่ะ นี่ค่ะไกด์ด้านล่างมันจะมองเห็นนะคะ คือเหตุผลที่ให้ฉีดน้ำ ถ้าไม่ฉีดน้ำมองไกด์ไม่ชัดนะคะ เนี่ยค่ะไกด์ ดึงเข้าหาตัวเราค่ะ นี่คือไกด์นะคะ อยู่ใกล้นิ้วอาจารย์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ ศีรษะทุยนะคะ นะคะ ทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ ด้านนี้ ผมน้อยๆแบบนี้คุณจะใช้หวีตัวไหนก็ได้ใช้หวี barber ก็ได้ เพราะผมไม่ลูกค้าไม่เยอะนะคะ ถ้าผมหนาก็ใช้หวีใหญ่หน่อย หวีตกลงไป ดูดีไหมคะจากปกตินะคะมาดูวิธีแนวกึ่งกลางหน้าผากแบ่งทะแยงไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เราต้องยืนหลังลูกค้านี่คือกึ่งกลางหน้าผากแล้วก็ เดินหวีหรือว่าใช้หวี ไหลมาตรงมุมผมอีกด้านหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ ทะแยงเลยค่ะ ใช้หวีเรากรีดมาเลย เนี่ยค่ะ ทะแยงมานะ อันนี้เป็นแนวการแบ่งที่ช่วยเพิ่มทุย ให้กับหัวของลูกค้านะคะ อีกด้านหนึ่งเราติดกิ๊บไว้ พอหวีพอตัดแบบนี้แล้วฝั่งนี้ของพี่กิติดูทุยแล้วนะ ตรงนี้ดูทุย แล้วเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งก็จะทำแนวเดียวกัน ตัวละ ด้านนี้ถึงจะมองเห็น ทางนั้น เนี่ยดึงมา มันจะมีด้านโน้นของเขาของพี่เขายาวมากเนี่ยเราจะตัดส่วนที่มันเหลือออกมาทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลง ทรงผมแบบใหม่ให้พี่เขา ส่วนนี้ดึงมายังมีความยาวผมจากด้านโน้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ผมพี่เขายาวมาก แนวมือการวางมือก็ยังแนวเดียวกับตีนผมฝั่งด้านนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะการเพิ่มทุย ให้ลูกค้านะคะ ฝั่งโน้นมาไม่ถึงค่ะ อันนี้คือจบในส่วนของด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวต่อไปอาจารย์ก็จะทำแบบเดียวกันแต่เป็นด้านขวา แล้วมันจะในส่วนนี้มันจะเป็น V ตัดกันเป็น V นะคะ ตัดกันเป็น V ค่ะ ชั้นแรกมาแล้วนะ ชั้นที่1มาแล้วนะคะโทษนะคะพี่จิ จากส่วนเหนือหูทะแยงมาหา1/4ของด้านหลังนะคะ 1/4ของด้านหลัง เริ่มเร็วแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องๆเห็นละ วิธีการตัดยังเหมือนเดิมค่ะ ดึงออกมา1นิ้วนะ 1นิ้วจากโคนผมถึงอีกฝั่งมือของมืออาจารย์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือในส่วนของ รากไทรส่วนบนนะคะ เนี่ยส่วนนี้ แบบนี้ก็ถือว่ายังเป็นรากไทรนะพี่ แค่ แนวเนี้ยถือว่าเป็นรากไทร ดึงค่ะ นิ้ววางตาม ตีนผมนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปชั้นที่2นะคะ จะแบ่งแนวทะแยงจากด้านหลังเลยค่ะ แล้วถึงจะไปแบ่งด้านหน้า คือมันจะห่างกันประมาณ1นิ้วอะค่ะ ของแต่ละ section หรือว่าแต่ละส่วนนะคะ อันนี้มาถึงทะแยงมาถึงกึ่งกลางด้านหลังนะคะ อันนี้คือชั้นที่2ละ ส่วนนี้ก็จะต่ำกว่าเถิกเล็กน้อยนะคะ เพราะเถิกถ้าเป็นผู้ใหญ่เถิกจะสูง แล้วช่วงนี้มันจะกว้างมากเกินไป ถ้ากว้างมากเกินไปองศามันก็จะเพี้ยนนะคะ คราวนี้ ความยาวใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์นะคะ ดึงออกมาค่ะ ส่วนไหนที่ไม่ใช่เราจะเคลียร์ออกก่อนก็ได้ กรณีที่เรานิ้วไม่ยาวนะคะ กรณีนิ้วสั้น นี่คือฐานด้านล่างนะคะ มันจะมีฐานล่างของมันอยู่นะคะ ลูกค้าหลับแล้วนะคะทุกคน ลมมันเย็น
ลอง
สังเกตนะ วางนิ้วขนาดรอยแบ่งนะคะ วางนิ้วขนานรอยแบ่ง หวีตกลงมา มันก็จะกลืนนะคะ ต่อไป ยังไม่ถึงมุมเนาะ เป็น3/4 3/4นะคะ ถ้า3/4เนี่ยเราต้องใช้ด้านหน้าเป็นเกณฑ์ละ3/4จะกลางตาดำเนาะ
ใช่
กลางตาดำขวา แล้วก็ทะแยงไปอีกฝั่งหนึ่งเป็น3/4เหมือนหลักคณิตศาสตร์เลยเนาะ ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ 50% เนาะ อันนี้3/4หรือ 75% แนวนี้คือกลางตาดำแล้วก็ทะแยงมาค่ะ กลางตาดำทะแยงมา ด้านหน้าก็จะไม่ตรงซะทีเดียวเนาะ ก็จะมีเวอร์ชั่นที่ว่าเป็นแนวทะแยงบ้าง อันนี้ผมยังเปียกมันก็เลยสบายหน่อย เนี่ยค่ะปึ๊บทะแยงมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้าง ลูกค้าผมยาวยังผมยาวอยู่เนาะ เราก็ดึงออกมา ใช้ไกด์ล่างเหมือนเดิมนะ นี่คือไกด์นะคะ นี่คือไกด์นะคะ ไกด์ด้านล่าง ผมเปียกมันจะมองเห็นไกด์ชัดเจนนะคะทุกคน ดึงออกมา นี่คือไกด์ด้านล่างนะคะ สังเกตนะ นิ้วขนานรอยแบ่งนะคะ มันเพิ่มมูลค่าได้เยอะนะ ถ้าเราตัดแบบเนี้ย ระวัง
พี่คะหลับแหละ
ต้นนะคะพี่ ดึงมาค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะบรรจบกันนะคะ ดึงมา ไกด์อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะเห็นเป็นเงา ด้านหลัง ดูทุยแล้วนะ ต่อไป แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกึ่งกลางหน้าผาก แล้วก็ทะแยงมามุมตีนผมด้านหลังซ้ายนะคะ นี่คือกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางดั้ง กึ่งกลางหน้าผาก แล้วก็ทะแยงมาอีกด้านหนึ่ง
อืมมุมท้ายทอยด้านซ้าย
ใช่ หลังตีนผมด้านหลังมุมซ้าย
ตรงด้านซ้าย
เนี่ยค่ะ ส่วนไหนที่มันมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะเราตัดมันไปแล้วเมื่อกี้ของซีกซ้ายนะคะ อันนี้เรากำลังทำงานของซีกขวา คราวนี้ มาค่ะ ด้านนี้มันจะมีส่วนผมที่หลงเหลือให้เราต้องตัดนะคะ ขออนุญาต ถ้าผมแห้งมันจะน้ำหนักเบา การคีบซอยก็จะ ไม่เสถียรนะคะ การคีบ อันนี้เห็นชัดเจนนะ นี่คือไกด์ไลน์นะคะ ด้านล่าง เราตัดเลยค่ะ เหมือนเรารักษากรอบหน้าไว้ให้ลูกค้าด้วยนะ ใช้หน้าเป็นเกณฑ์พอไปด้านหลังเดี๋ยวเริ่มทะแยงแล้วนะ ทะแยงตามแนวเส้นนะคะ ทะแยงตามแนวเส้นนะคะ ทะแยงตามแนวเส้น เราไม่ต้องยกแขนเยอะ ไม่ต้องยก ไหล่เยอะศอกเยอะ